สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคม พศ 2566 ค่ะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่100 บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะเริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์ราชินีไม้เท้าโดดเด่นในเรื่องของการงานการพูดคุยการเจรจางานค้าขายนะคะหรือราชินีไม้เท้าเนี่ยนะคะเรียกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของคำว่าการเป็นนายหน้าเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะสามไม้เท้านะคะมีดวงของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลการทำงานนะคะเรียกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับงานตั้งบูธงานอีเวนต์นะคะงานติดต่อประสานงานงานโลจิสติกนั่นเองนะคะหรือสิ่งที่คุณรอคอยนะคะตั้งใจมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะ The Empress นะคะนะเรียกว่าความสุขความอุดมสมบูรณ์รายล้อมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารอาหารของกินขนมนมเนยนะคะไพ่ The Empress เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะบ่งบอกในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆอย่างนะคะการงานโดดเด่นนะคะการติดต่องานประสานงานเป็นไปในทิศทางที่ดีอาจจะมีข้อตกลงนะคะที่ดีเข้ามาหรือใครที่รองานอยู่คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีบางคนมีดวงของการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำนะคะหรืออาจจะพาครอบครัวพาคนรักนะคะไปทานข้าวนะคะเปลี่ยนบรรยากาศอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะการค้าการขายนะคะจะมียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามาการเงินนะคะก็เรียกว่าได้มาจากหลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะหรือใครที่การเงินตึงมือนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคุณพ่อคุณแม่จากกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่ามีความเข้าอกเข้าใจกันนะอาจจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะหรือบริวารลูกหลานอาจจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะส่วนคนโสดเนี่ยนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานอนาคตการเรียนมากกว่านั่นเองนะคะคุณอาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่หรือตัวคุณนะคะอาจจะไปเจอคนที่รู้สึกว่าชอบถูกใจนะคะแต่ก็ยังอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะสานความสัมพันธ์นั่นเองนะคะสุขภาพชาววันอาทิตย์เป็นคนที่กินเก่งทานเก่งระวังโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์ไพ่คิงถ้วยนะคะคิงถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าความสุขโอกาสสิ่งดีๆนะคะนะเรียกว่าการรอคอยนะคะสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยมีโอกาสที่จะสมหวังแล้วก็ประสบความสำเร็จจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือให้คำปรึกษาให้คำแนะนำที่ดีด้วยนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะเดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยนะคะมีโชคจากการเดินทางเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข3มีเลข3และเลข5ค่ะ หรือเช้าวันอาทิตย์วันนี้นะคุณจะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับอาหารของกินก็ได้นะคะทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะหรือเช้ามาแนะนำว่าให้ใส่บาตรทำบุญด้วยนะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะชาววันจันทร์ไพ่หนึ่งดาบนะความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายเลยนะคะต้องลุยต้องสู้ต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความเพียรพยายามแล้วหนึ่งดาบเนี่ยไม่พูดเยอะไม่พูดมากนะคะนะเรียกว่าจะมีในเรื่องของคำว่าการกระทำที่ทำให้เห็นมากกว่าค่ะ7เหรียญคิดคำนวณในเรื่องของการเงินวางแผนในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะกำลังคำนวณในเรื่องของรายได้หรือว่าคำนวณในเรื่องของการจะลงทุนนะคะทำอะไรเพิ่มเติมต่อยอดในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ2ดาบจะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์งานค้าขายบนโลกออนไลน์นะคะหรือสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันอาจจะต้องมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเทคนิคนะคะสิ่งต่างๆอย่าทำอะไรที่มันแบบซ้ำๆเดิมๆนะคะอย่ายึดติดกับสิ่งเดิมๆนะคะต้องมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยนะคะรวมถึงการงานนะคะวันนี้ถ้ามีในเรื่องของการลงนามการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาอ่านให้ดีดูให้ดีด้วยนะคะปัญหามันจะได้ไม่เกิดงานบางอย่างเราอาจจะต้องทำเองตัดสินใจเองนะคะลงมือลุยด้วยตัวเองนะคะเรียกว่าวันนี้อาจจะพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้นะคะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนในทุกๆเรื่องนั่นเองนะคะ การเงินนะคะใครที่กำลังอยากจะได้รถนะดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะคะใครที่จะทำอะไรเกี่ยวข้องกับธุรกรรมในเรื่องของการเงินหรือบางคนวันนี้อยากจะได้โทรศัพท์ใหม่อยากจะได้โน้ตบุ๊กใหม่นะคะแต่การเงินมันตึงจังเลยนะคะเรียกว่ารอได้รอก่อนนะหรือใครที่รอเงินปันผลนะคะเงินลงทุนเงินกองทุนเงินเล่นหุ้นอันนี้เรียกว่ามีโอกาสที่จะ ได้รับข่าวดีโชคก็มีด้วยเช่นกันนะคะทะเบียนรถค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักในช่วงนี้เรียกว่าลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะคะพูดคุยอะไรกันไม่ค่อยจะเข้าหูเลยทีเดียววันนี้ส่วนคนโสดนะคะเรียกว่าคุณยังครองความโสดอยู่ค่ะสุขภาพชาววันจันทร์นะคะเรียกว่าวันนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาแสบตาปวดตาความดันไมเกรนสายตาผ้ามัวน้ำตาไหลนะคะบางคนอาจจะไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกเลสิกตามาก็ได้ด้วยนะคะในช่วงนี้บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ค่ะ ชาววันจันทร์7ไม้เท้านะคะงานเยอะงานยุ่งอีลุงตุงนางหมดเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีนะคะปัญหาสิ่งต่างๆก็รุมเร้าเข้ามานะคะวันนี้ต้องเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนิดนึงนะคะอย่าทำอะไรแบบเรื่อยๆเฉยๆนะคะคิดแล้วลงมือทำนะคะคิดแล้วก็ต้องเรียกว่ามีในเรื่องของการกระทำเกิดขึ้นถ้าคิดแล้วไม่ลงมือทำความสำเร็จก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข7มีเลข2และเลข7นะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะชาววันอังคารไพ่สี่เหรียญนะคะสี่เหรียญนี้ต้องรอบคอบประหยัดอดออมรู้จักเก็บมัธยัสถ์ด้วยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะจะลงทุนจะทำอะไรนะคะต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนนะไพ่สี่เหรียญบ่งบอกแล้วนะคะไม่ว่าจะทำอะไรต้องมีแผน1แผน2แผนสำรองเอาไว้ด้วยนะคะ9ถ้วยกินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะกินเก่งทานเก่งนะคะ9ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของความสุขนะคะรายล้อมไปด้วยของกินนะคะ3ดาบนะคะระวังในเรื่องของคำว่าปัญหาเก่าๆเรื่องราวเก่าๆปัญหาเดิมๆนะคะอาจจะถูกขุดคุยขึ้นมาอีกนะคะกลายเป็นปัญหายืดเยื้อเรื้อรังนะคะนะหรือ3ดาบเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของคำพูดที่ทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจกันนะคะเหมือนหอกค้างแคนะเจ็บปวดใจอยู่ตลอดเวลาอาจจะมีข่าวร้ายข่าวไม่ดีเรื่องราวที่ทำให้เราตกอกตกใจหรือเกิดความฉุนเฉียวเกิดความหุนหันพลันแล่นเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นต้องควบคุมในเรื่องของคำว่าสติอารมณ์ให้ดีนะคะในวันนี้เรียกว่าต้องระมัดระวังนะคะนะถ้าเราควบคุมมันได้จัดการมันได้ปัญหาที่มันมีเข้ามานะคะจากหนักมันก็จะเบาลงนั่นเองนะคะโดยเฉพาะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมแน่นอนความคิดเห็นที่แตกต่างกันมันอาจจะย่อมเกิดขึ้นยืดหยุ่นบ้างนะคะอย่าตึงจนเกินไปค่ะส่วนการเงินนะคะไพ่บอกแล้วนะรอบคอบนะคะมัธยัสถ์ประหยัดอดออมนะการเงินอาจจะหมดไปกับอาหารของกินขนมนมเนยนะคะการซื้อความสุขให้กับตัวเองนั่นเองนะคะแต่ก็ต้องเรียกว่าดูกระเป๋าสตางค์นิดนึงนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะระวังในเรื่องของคำว่ารักซ้อนรักสามเศร้านะคะใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะหรืออาจจะเป็นความรักที่เปิดเผยสถานะไม่ได้คนโสดก็ดูเหมือนโสดไม่ค่อยสนิทนะโสดแบบมีคนคุยโสดแบบมีคนอุปถัมภ์หรืออาจจะตกไปเป็นบุคคลที่3มือที่3โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะสุขภาพนะคะวันนี้เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าใจวิวใจหายตกใจง่ายนะคะบางคนเจ็บคอไอมีเสมหะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคารค่ะไพ่พระสังฆราชไพ่ใบนี้จะทำอะไรให้ใจเย็นๆนะคะให้รอบคอบให้จัดการวางแผนให้ดีนะคะนะเรียกว่าต้องมีความละเอียดนะคะนะเพิ่มความละเอียดเพิ่มความรอบคอบให้กับตัวเองให้มากขึ้นและไพ่พระสังฆราชเนี่ยนะคะตัวคุณมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างได้เป็นศิลานีให้กับคนอื่นเขาได้แต่พอปัญหาของตัวเองนะคะมักจะวิตกกังวลนั่นเองนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าชาววันอังคารนะวันนี้ให้หมั่นสวดมนต์รักษาศีลนะคะนะหรือว่าอาจจะทำบุญก็ได้ด้วยนะการทำบุญการให้ทานก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอังคารค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข4มีเลข9มีเลข3และเลข5นะคะอย่าลืมบวก1ลบ1ด้วยนะเดี๋ยวมันจะเฉียดไปเฉียดมาค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะชาววันพุธ Temperance นะคะนะเรียกว่าการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะหรือ Temperance เนี่ยเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรได้หลายอย่างเข้ามานะคะบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดงานสื่อได้นะคะค้าขายออนไลน์ได้นะคะ Temperance เนี่ยเรียกว่าชีพจรลงเท้าเหมือนกันนะเดินทางติดต่องานประสานงานนะคะ The Sun นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะหรือ The Sun การเรียนรู้การเริ่มต้นใหม่ประสบการณ์ใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะเรียกว่าอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะเรื่องที่น่ายินดีนะคะอาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลก็ได้ด้วยนะคะไพ่พระสังฆราชนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะการเรียนรู้นะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้การหาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือหนังหาตำรับตำราหรือว่าความรู้นอกห้องเรียนนั่นเองนะคะไพ่พระสังฆราชเนี่ยเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือถ้ามีในเรื่องของคำว่าการโยกย้ายก็ส่งผลดีให้นะคะไม่ได้ส่งผลเสียให้กับชาววันพุธการค้าการขายวันนี้จะมียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามาค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าค่อนข้างจะสะพัดเลยทีเดียวนะคะการเงินในวันนี้นะเรียกว่า มีรายได้นะคะมาจากหลากหลายช่องทางนะคะนะโชคลาภลอยก็มีเข้ามาด้วยแต่เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะได้มาก็มีเหตุให้ต้องจ่ายไปให้ต้องเสียไปบางคนหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะการต่อยอดองค์ความรู้ให้กับตัวเองอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะหรือบางคนอาจจะหมดไปกับการเช่าการบูชาวัตถุมงคลการทำบุญก็ได้นะเพราะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปในสถานที่โบราณสถานนั่นเองค่ะถ้าในเรื่องของความรักนะคะอันนี้เรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะแฮปปี้มีความสุขนะคะลูกหลานนะคะบริวารจะนำพาเรื่องราวดีๆมาให้คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะหรืออาจจะมีคนที่คุยคุยคบคบอยู่นะคะก็ได้ด้วยค่ะสุขภาพนะคะชาววันพุธนะคะเขาเรียกว่าเป็นโรคชรานะนั่งก็โอยลุกก็โอยนะคะปวดปวดเมื่อยเมื่อยอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธไพ่หนึ่งดาบนะคะนะดาบเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความสำเร็จนะแล้วหนึ่งดาบเนี่ยความสำเร็จมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะคะต้องใช้ความเพียรพยายามต้องใช้ความอดทนนะคะต้องมีความตั้งใจที่แน่วแน่แล้วก็เด็ดเดี่ยวนะคะความสำเร็จมันก็จะอยู่ไม่ไกลนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งดาบวันนี้เรียกว่าไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดมากนะเรียกว่าให้มีในเรื่องของการกระทำที่ทำให้คนรอบข้างยอมรับแล้วก็คนรอบข้างนะคะ เรียกว่าให้การสนับสนุนคุณก็แล้วกันนะคะเพราะหนึ่งดาบเนี่ยเรียกว่าอาจจะมีความโดดเด่นได้แสดงศักยภาพความรู้ความสามารถนะคะนะเรียกว่าที่โดดเด่นเกิดขึ้นนั่นเองค่ะตัวเลขจากเด็กจากกุมารตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีตัวเลขจากหน้าไพ่ มีเลข4มีเลข9มีเลข 9 นะคะ แล้วก็เลข 1 นะคะ ที่จะให้โชคสำหรับชาววันพุธค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสไพ่เดทนะ อึดอัดเครียดกดดันปัญหานู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆ และไพ่เดทเนี่ยวันนี้นะคะ เรียกว่าไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใครเลยทีเดียวนะ อยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ Wheel of Fortune นะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ Wheel of Fortune บ่งบอกในเรื่องของคำว่าโชคลาภด้วยนะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าทุกขลาภเข้ามา บางคนได้รับเงินประกันเงินสินไหมเงินทดแทนเงินตกเบิกนั่นเองนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการทำประกันชีวิตหรือขายประกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะ เพราะไพ่เดทเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลเสียเลยทีเดียวนะ ถ้าในเรื่องของคำว่าอาชีพขายประกันได้นะคะนะ หรือว่าขายโลงศพได้นะคะนะ เป็นพ่อค้าที่ดินก็ได้นะ งานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นนายหน้านะคะ เพราะ Wheel of Fortune บางคนอาจจะกำลังอยากจะได้ที่ดินสักผืนหนึ่งนะคะ มาสร้างบ้านสร้างคอนโดนะคะ สร้างห้องเช่าสร้างอพาร์ตเมนต์นั่นเองนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ เรียกว่าโอกาสสิ่งดีๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของงานเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการปรับเปลี่ยนนะคะ ระบบงานแผนงาน องค์กรหน่วยงาน หรืออาจจะมีในเรื่องของคำสั่งนะคะนะโยกย้ายเกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียให้นะ โยกย้ายแล้วจะส่งผลดีให้กับชาววันพฤหัสนะคะ ตัวคุณเองอาจจะมีในเรื่องของคำว่างานใหม่ๆ เข้ามาความคิดใหม่ๆนะคะนะหรือสิ่งที่คุณรอคอยอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ บางคนวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปทำบุญนะคะ เดินทางไปไหว้พระนะคะ เดินทางไปในสถานที่โบราณสถานก็ได้ หรืออาจจะเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบาย เดินทางไปงานอวมงคลนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่างานบุญที่เกี่ยวข้องกับคนตาย อันนี้ก็ไม่ได้ส่งผลเสียนะคะ ก็เรียกว่าการงานยังมีความมั่นคงดี การเงินนะคะ เรียกว่ามีรายได้ที่ดีเกิดขึ้น มีรายได้ที่ดีเข้ามา จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือนะคะ แต่ก็เรียกว่าต้องจัดการบริหารในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะ ดวงนี้เรียกว่าหาเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะ หรือบางคนการเงินในวันนี้อาจจะหมดไปกับลูกหลานบริวารนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ ใครที่โกรธกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกัน ส่วนคนโสดนะ หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะ แต่โสดแบบมีคนคุย โสดแบบมีคนคบ โสดแบบมีคนอุปถัมภ์นะคะ สุขภาพนะคะนะ เรียกว่า ใครที่มีโรคประจำตัวอันนี้ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะ โรคประจำตัวนั้นหมายถึงว่าโรคที่ต้องกินยาทานยาอยู่เป็นประจำพบแพทย์พบหมออยู่บ่อยๆนะคะ บางคนนี่ต้องระวังในเรื่องของพวกโรคไขมันนะ ไขมันคอเลสเตอรอลนะคะนะ พวกโรคที่เกี่ยวข้องกับพวกเม็ดเลือดด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสนะคะไพ่6ถ้วยนะคะเรียกว่าคุณยังมีกำลังใจที่ดีจากคนรักจากคนรอบข้างจากคนในครอบครัวนะคะ6ถ้วยบ่งบอกในเรื่องของความสุขนะคะรายล้อมไปด้วยความสุขนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้โฟกัสไปในสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขจะดีกว่านะอะไรที่มันทุกข์เครียดวางมันเอาไว้ก่อนนะคะค่อยๆแก้ไขไปค่อยๆจัดการกันไปนะ ชาววันพฤหัสหมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณทำบุญนะคะ ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนตายล้างป่าช้าวัดนะคะหรือเช้ามาอาจจะใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรหรือใครบางคนที่คุณคิดถึงนะคะแล้วเขาจากคุณไปนานแล้วก็ได้ด้วยนะตัวเลขจากคนตายตัวเลขจากเด็กจากกุมารตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข3มีเลข0มีเลข1และเลข6ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะชาววันศุกร์ไพ่ The Lover นะคะช่องทางลู่ทางโอกาสนะคะสิ่งดีๆนะคะกำลังจะเกิดขึ้น The Lover เนี่ยมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจานะคะเรียกว่าไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาได้เป็นอย่างดีและ The Lover รู้จักคนเยอะนะรู้จักคนเยอะรู้จักคนมากนะคะการงานวันนี้ค่อนข้างจะมีความโดดเด่นนะคะทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำนะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะเดินทางช่วงเช้ามืดเดินทางช่วงค่ำๆนะคะเดินทางออกต่างจังหวัดนะคะหรือบางคนนี่เรียกว่า8ถ้วยนะค้าขายช่วงอาหารค้าขายช่วงค่ำๆได้ค้าขายอาหารโต้รุ่งได้นะคะ Judgment นะคะนะเรียกว่าคาดเดาสถานการณ์เหตุการณ์ไม่ได้เลยในวันนี้เรียกว่ามีอะไรหลายๆอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแล้ว Judgment เนี่ยนะคะทำดีได้ดีนะคะทำดีมีโอกาสที่จะหลุดพ้นรอดพ้นจะมีปาฏิหาริย์เข้ามานะคะสิ่งดีๆนะคะจะเกื้อหนุนจะผลักดันนั่นเองนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่โบราณสถานนะคะเดินทางไปทำบุญนะคะไปกันเป็นไปเรียกว่า ไปกันเป็นแบบหมู่คณะก็ได้ด้วยนะคะการงานนะคะก็ยังมีความโดดเด่นอยู่นะคะธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะมีช่องทางโอกาสสิ่งดีๆนะคะการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามานะคะถ้าในเรื่องของการเงินมีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามาด้วยนะคะหรือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินบางคนเนี่ยการเงินได้มาจากคำพูดวาจาความมีเสน่ห์ของตัวเองนั่นเองนะคะเดินทางแล้วได้เงินด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะใครที่เรียกว่างอนกันน้อยใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันหรือบางคู่บางครอบครัวอาจจะมีในเรื่องของการพาคนรักนะคะไปทำบุญร่วมกันอันนี้เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยนะ เรียกว่าบางคนนี่คุยหลายคนด้วยนะคะอารมณ์ประมาณรักพี่เสียดายน้องไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีเลยทีเดียวนะคะสุขภาพช่วงนี้เกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะอาจจะมีบ้างมึนๆงงๆนะคะนะหรือว่าความดันไมเกรนนั่นเองนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ สิ่งที่รอคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะนะจะมีข่าวดีเข้ามามีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังนั่นเองหรือนะคะ เด็กถือเหรียญเนี่ยอาจจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากบริวารจากคนที่อายุน้อยกว่านั่นเองค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข 6 มีเลข 8 มีเลข 0 และเลข 1 นะคะ ชาววันศุกร์วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณทำบุญนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับโลงศพนะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนตาย ซื้อผ้าขาวห่อศพ การล้างป่าช้าวัดนะคะ อันนี้เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันศุกร์ด้วยค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะชาววันเสาร์ไพ่คิงเหรียญเลยนะคะ คิงเหรียญนี่บ่งบอกในเรื่องของการเงินที่ดีนะคะ รับทรัพย์รับโชคกันแต่เช้าเลยนะคะ หรือบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานค้าขายได้นะคะนะธุรกรรมในเรื่องของการเงินได้นะคะ5ดาบอาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องให้ต้องอึดอัดใจนะคะ หรือว่าตัวเราอาจจะรู้สึกว่ากดดันกับสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะ คนรอบข้างนะคะ อาจจะมีอิทธิพลนะคะ สร้างความกดดันสร้างแรงกดดันให้กับชาววันเสาร์ได้นะคะ4ถ้วยนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะ อาจจะเกิดความหงุดหงิดเวียงวีนเกิดขึ้นนะคะนะ4ถ้วยเนี่ยอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ไอ้ที่คิดว่าจะได้ก็ไม่ได้มา ไอ้ที่ได้มาก็ไม่ได้ต้องการนะคะ หรือได้ไม่เท่าที่เราต้องการนั่นเองนะ4ถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกในเรื่องของความจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ชาววันเสาร์แล้วก็การงานเนี่ยมันมีความเหนื่อยมีความเครียดมีความอึดอัดกดดันเข้ามานะคะ เรียกว่าวันนี้ทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียว บางคนทำงานใกล้ชิดกับหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาอาจจะถูกตำหนิติติงนะคะนะ หรือว่าทำอะไรก็ดูไม่ถูกใจหัวหน้างานไปหมดเลยนะคะ ระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันกับผู้บังคับบัญชา กับคนที่เขามียศมีตำแหน่งมีอำนาจเหนือกว่าเรา หรือถ้ามีในเรื่องของคำว่างานหัวงานประมูลงานแข่งขันถ้าเราไม่มีทีมงานที่ดี ไม่มีคนคอย support ที่ดี เราอาจจะสู้เขาไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ชาววันเสาร์ต้องสู้ด้วยสติปัญญา สู้ด้วยไหวพริบนะคะ อย่าสู้ด้วยพละกำลังค่ะ การเงินนะคะ เรียกว่าหาเก่งใช้เก่งนะคะนะ เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะ ได้มาก้อนใหญ่ก็หมดไปก้อนใหญ่ บางคนนี่อาจจะมีในเรื่องของคำว่าการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสิน ไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือว่านอกระบบด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าพ่อแง่แม่งอนนะคะ อย่างอนกันนานก็แล้วกันนะ เอาเรียกว่างอนแต่พองามนะคะ อะไรที่หลบหลีกหลีกเลี่ยงได้ก็ให้หลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกัน การกระทบกระทั่งกันจะส่งผลดีให้มากกว่าค่ะ ส่วนคนโสดนะ คนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าช่างเลือกนะ เพราะฉะนั้นยังครองความโสดอยู่ค่ะ สุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะ ท้องร่วงท้องเสียโรคกระเพาะนะคะกรดไหลย้อนนะ หรือว่าบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกระบบขับถ่ายด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์ค่ะ อัศวินถ้วยนะคะไพ่ใบนี้จะทำอะไรให้ใจเย็นๆนะคะนะเรียกว่าช้าๆนะคะแต่มีความชัวร์นะคะดีกว่าเร่งรีบรีบร้อนแล้วมันไม่ก่อเกิดผลดีนะคะเพราะฉะนั้นอัศวินถ้วยขึ้นมาจะได้เพื่อนได้กัลยาณมิตรได้คู่หูได้บัดดี้ได้ที่ปรึกษาที่ดีนะคะอาจจะมีคนเข้ามาแนะนำช่องทางลู่ทางสิ่งต่างๆหรือให้คำปรึกษาที่ดีกับตัวของคุณได้นะคะหรือตัวคุณเองวันนี้เรียกว่าต้องตั้งสตินะคะต้องอยู่กับคำว่ามีสติควบคุมในเรื่องของอารมณ์ให้ได้แล้วสถานการณ์สิ่งต่างๆก็จะผ่านไปได้ค่ะตัวเลขจากทะเบียนรถอย่าลืมบวก1ลบ1ด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะเฉียดค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข5มีเลข5มีเลข4และเลข6ค่ะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ